รายงานมานี่ผมแย่นะฮะ
เราต้องวางตัวไงให้น้องคุ้นเคยกับเราคนขายหล่อมากครับโอ้โห
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณมากครับต้องวางตัวไงให้คุ้นเคยกับเราแล้วก็เล่นกับน้องบ่อยๆนะครับให้อาหารป้อนจากมือ ป้อนอาหารจากมือเลยนะฮะ
นี่ เอาสูตรของแม่มะลิไปใช้
ใช่ฮะติดตามได้แม่มะลินะครับแม่มะลิเป็น ดาว TikTok นะฮะเกี่ยวกับจระเข้นะครับเป็นช่องที่ดังเลยนะ
ได้ข่าวว่าแม่มะลิก็โดนTikTok รายงานบ่อยเหลือเกินนะตอนนี้ <laughs> ช่องของผมบินไปแล้วครับคน กดติดตามหลักแสนนะ ช่องจระเข้ของผมนะใน TikTok บินไปแล้วตอนนี้ต้องสร้างขึ้นมาใหม่
ทำไมใน TikTok ผมมันไม่เด้งเลยอะ
<laughs> แม่มะลิกดหัวเราะใหญ่เลย
โอ้ย
ใครที่สนใจอยากจะดูแม่มะลิในการสร้างบ่อให้แม่มะลินะลองเข้าไป
มาครับ
ดูที่ในเพจฟาร์มจระเข้ลำพูนได้เพราะว่าแม่มะลิทำเองทุกอย่างเลยนะผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวเนี่ยสร้างบ่อจระเข้ได้อะลองเข้าไปดูในเพจฟาร์มจระเข้ลำพูนได้เลยนะ มีคลิปให้ดู คนขายระวังเป็นหมัน จระเข้วิ่ง4 คูณ 100จะชนะไหม
ไม่ชนะหรอครับ หรือว่าชนะวะ
ทำไมอ่ะ ไม่ชนะหรอ
ทำไมอ่ะ จระเข้วิ่ง4 คูณ 100ชนะไหม ต้องดูว่าเอาไปเทียบกับอะไรมากกว่านะฮะว่าจะชนะไหมนะฮะถ้าแข่งวิ่งกับผมก็ผมชนะแล้วนะ